จากรายงานข่าวทั่วโลกครับคุณผู้ชมจำนวนอุบัติเหตุรถชนสัตว์มันสูงมากครับ สี่ร้อย ล้านครั้งต่อปี แล้วหนึ่งในสาเหตุหลักมาจากเรื่องของแสงสว่างที่ไม่เพียงพอ นั่นนำมาสู่อุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตสัตว์ป่ามากมายขนาดนี้ ปิดท้ายต้องถามว่า ปัญหาดังกล่าวจะจบลงเมื่อไหร่ และจะมีใคร ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสัตว์ป่าเหล่านี้หรือไม่
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเยอรมนี ครั้งแรกของประเทศไทยกับไฟหน้า PROJECTOR Bi LED ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่า สว่างมากกว่าไฟหน้ารถทั่วไป ทำให้มองเห็นได้กว้างไกล แสงไม่ฟุ้ง ไม่แยงตา ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์การขับขี่ในตอนกลางคืน ปกป้องทั้งสัตว์ป่าและตัวคุณ ผู้พิทักษ์ท้องถนนตัวจริง พร้อมปรากฏตัว AOZOOM Thailand